ก่อนจะไปรับชมคลิปของผมนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง ดี เอ็ม เค Gaming นะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวิดีโอภายในช่องนะครับก็จะทำเกี่ยวกับแจก skin สวยๆเลยนะครับเนี่ยครับเป็น จี ที เอ San นะออนไลน์ในมือถือด้วยนะครับก็จะมีแบบ skin สวยๆนะครับแล้วก็มีแจก mod ด้วยนะครับนะ mod ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับมีสอนโหลด จี ที เอ San ด้วยนะครับยังไงก็ฝากมากดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับก็ตอนนี้คนติดตามร้อยกว่าคนแล้วนะครับยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคไปดูคลิปผมกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม จี ที เอ San ออนไลน์บนมือถืออีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ High and Low นะครับก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็มากันใน อี พี ที่ สิบ กันแล้วนะครับก็โอ้โหเล่นมายาวมากนะครับตอนนี้ สิบ อี พี แล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคเข้ามาก็เหมือนเดิมครับผมสายฟรีอย่างเรานะครับกดไป login รายวันเลยครับผมปึ๊บโอเคนะครับ login เรียบร้อยโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทำงานกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้หางานสุจริตทำกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เงินเขียวมาแล้วก็เดี๋ยวไปแวะดูรถหน่อยละกันนะครับก็ แบบอยากหาเงินซื้อรถอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเงินไม่กี่หมื่นนะครับจะซื้อรถได้หรือเปล่าดูรถราคาถูกๆแบบว่าเบาๆราคาเบาๆครับไม่รู้มีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันเลยนะครับก่อนจะไปทำนะครับเราก็เอ่อมาที่จุดเช่ารถก่อนนะครับวันนี้นี่แบบว่าเอ้ย เอ็น อาร์ จี ใครวะเนี่ยอ่าเรียบร้อยเสร็จผมครับผมเนี่ยจอดอย่างนี้ก็ <laughs> เรียบร้อยผมเสร็จโจรนะเดี๋ยวเราไปหางานทำกันดีกว่า ต้องขับไปไกลๆหน่อยนะเพราะว่า คือแบบคนในเซิร์ฟเดี๋ยวไม่เห็นนะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนแย่งนะครับ <laughs> รถฟรีนะครับไม่รู้ของใครเรียกมาแล้วไม่ขับนะโอเคเราโดมาซะเลยนะครับโอเคทับ จี พี เอส เลยนะครับเดี๋ยวไปหางานทำกันหน่อยนะงานถูกกฎหมายครับผมไป เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปงานเอ่ออะไรดีวะเอางานนี้แล้วกันนะงานที่สิบห้านะครับรู้สึกว่าในเซิร์ฟนะครับมีงานประมาณสามสิบงานนะซึ่งตอนนี้ผมก็ เอ่อมางานที่สิบห้านะครับกลางๆครับผม <laughs> นะก็งานไกลหรือเปล่า โอ้ก็โอ้โหไกลอ่ะท่านผู้ชมนะไปเมืองหนึ่งเลยนะครับก็โอเคนะครับระยะทางที่มันไกลนะครับผมจะทำมันใกล้ได้เพราะว่าเรามี เอ็น อาร์ จี นะครับรถแรงนะครับผม <laughs> ผมบอกเลยว่าคันนี้นี่แรงมากนะครับเดี๋ยวจะขับไปดูนะครับนี่โคตรแรง ดูนะเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดีกว่านะครับมันก็ต้องวกมาทางเดิมอยู่ดีครับสะพานอยู่ฝั่งนี้ก็วันนี้นะครับก็เอ่อมีแมตช์ที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลนะครับ แดงเดือดนะครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูนะครับ ก็เอ่อสำหรับผมนะครับท่านผู้ชมต้องถามอยู่แล้วแหละว่าเออแล้วพี่แหละชอบอะไรนะครับคือผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ว่าคุณจะชอบหงส์หรือว่าชอบผีนะครับแต่ผมชอบหมีขอบคุณครับ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ผมรู้สึกว่างานนี้เป็นงานอะไรนะ เปลี่ยนป้ายเหรอเปลี่ยนป้ายโฆษณาเหรอเฮ้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนป้ายในเซิร์ฟให้เป็นแบบว่า Fzx Gamer นะครับแบบว่าโปรโมทไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ <laughs> นะ เออ แล้วก็ใครอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟ High and Low นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ใครที่โหลดไม่เป็นก็มีคลิปสอนโหลดเรียบร้อยนะครับนะ สามารถไปดูได้นะครับ โอเค เราก็มาสมัครงานกันเลยดีกว่านะครับ ทับเลยครับผม slash นะ แล้วก็เป็นภาษาไทยครับ สมัครงานนะครับ ไปครับ โอเค แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำยังไงต่อนะครับ น่าจะต้องซ่อมป้ายตรงนี้หรือเปล่านะครับเฮ้ย ป้ายโคตรใหญ่นะครับท่านผู้ชม โอเค นี่จะมีที่ซ่อมป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จัดเลยครับผม slash ซ่อมป้ายนะครับ โอเค พนักงานซ่อมป้ายครับผม ซ่อมป้ายไปปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็รอเวลานะครับนะสำหรับการซ่อมป้าย ผมว่าราคามันต้องดีแน่ๆนะครับ แต่ว่าน่าจะต้องรอหน่อยนะครับ คือแบบจะมาเปลี่ยนแบบสิบวิอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ได้มาทั้งหมดนะครับ พันสองร้อยนะ เฮ้ย ไม่แย่นะครับผมรอไม่เอ่อกี่วินะรู้สึก ถ้าผมแบบว่าเดาๆนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งนาทีได้นะครับ <laughs> มันก็ค่อนข้างนานอยู่เลยมั้งนะครับ ไม่รู้ถึงหรือเปล่าหนึ่งนาทีนะครับ ดูซิว่าผมเปลี่ยนป้ายเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ป้ายมันคุ้นๆ ซูมได้แค่นี้เหรอวะ ก็เดี๋ยวเอาแบบว่าให้เงินครบประมาณ สี่หมื่น เลยแล้วกันนะครับ เออทำไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผมมีประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ทำไปประมาณ สาม รอบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะพาไปหารถนะครับ แวะไปโชว์รูมอะไรอย่างเงี้ยครับ เงินพกพกมาในกระเป๋าแค่สี่หมื่นนะ อืม จะดูว่าซื้อรถอะไรกลับบ้านได้บ้างนะครับ แต่ถ้าซื้อไม่ได้เดี๋ยวเราก็พยายามไปหาเงินนะครับ ไม่ก็ขอแอดมินเอานะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ทำได้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะสำหรับการซ่อมป้ายนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายเป็นชื่อเล็กเลย เออ <laughs> โอเค ไปครับ โอเคนะครับผมรู้สึกว่าผมทำมาน่าจะครบแล้วหรือเปล่าครับ สี่หมื่น เดี๋ยวรอดูว่าผมรอบนี้จะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะ เออมันจะได้เท่าไหร่กันเชียววะงานนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ เฮ้ย <laughs> ซ่อมเสร็จได้แล้วมั้งนะผมว่านานไปแล้วเนี่ย โอเคผมตอนนี้ผมกำลังตั้งใจซ่อมมานะผู้ชมดูนะ นี่คือความตั้งใจในการทำงานนะผู้ชม ผมว่าผลลัพธ์มันมาได้ดีแน่นอนนะผมดูนะว่าจะได้เท่าไหร่ก็พันสองอะไรครับผม <laughs> มันได้พันสองตลอดนะครับผมก็คือแบบกดไปเรื่อยๆนะครับ งานนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก กดไว้เสร็จก็รอนะครับผมไปดูหนังฟังเพลงก่อนก็ได้นะ แล้วก็มากดนะครับ ก็แบบว่าเป็นงานที่ทำง่ายๆนะครับผมแล้วก็ได้เงินค่อนข้างดีเลยนะพันสองนะครับท่านผู้ชมกดทีละพันสองกดสิบครั้งก็หมื่นสองแล้ว โอเคนะครับผมเออ <laughs> เงินผม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้านะครับผมเจ็ดเคคือแบบดูเลขโคตรสวยอะท่านผู้ชมนะ ก็ยังไม่ถึงสี่หมื่นนะครับ แต่ว่าผมว่าเลขมันสวยดีนะครับโอเคไม่ทำต่อแล้ว <laughs> นะครับ จะทำต่อก็ได้แต่ขี้เกียจทำต่อแล้วอะรถหายท่านผู้ชมเฮ้ยใครขโมยไปวะหรือว่าเขาน่าจะรีไปแล้วนะโอเคครับผมรถโดนรีนะฮะเราจะกลับกันยังไงละทีนี้อ้าวโอ้โหเกือบตายนะครับ โอ้นิ่งเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวดูกันว่าป้ายที่เราทำมันจะสวยสักแค่ไหนนะครับทำไมผมซูมจอไม่ได้วะ น่าจะต้องเดินไปด้านล่างหรือเปล่าอ่ะ ดูครับผม โอเคนะฮะป้ายก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นรูปผู้หญิงนะฮะเฮ้ยผมจะเปลี่ยน Fzx Gamer นะอืมโอเคครับผมซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่าตอนนี้ผมจะกลับยังไงนะฮะอืมเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าสถานที่ขายรถมันอยู่ที่ไหนนะฮะเผื่ออยู่ใกล้ๆนะครับเดินไปก็ได้นะโอเค พับ จี พี เอส เลยครับผม อ่าร้านขายรถนะครับอยู่ที่ไหนเอ่ยอ่ามันไม่มีนะครับน่าจะอยู่ในแผนที่แล้วมั้งนะอันนี้ผมเดานะครับน่าจะใช่แหละลองเลื่อนดูอ่าใช่จริงๆด้วยนะฮะเดี๋ยวจะซูมให้ดูเลยเป็นรูปรถเนี่ยเห็นไหมสีฟ้าๆเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเห็นไหมอ่าซึ่งมันอยู่เมืองสามครับผมแน่นอนว่านะครับเวลาเอ่อเราแบบว่าไม่มีรถนะครับแล้วก็เราอยู่สถานที่ไกลๆแบบนี้นะครับซึ่งมันมีวิธีเดียวที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนวาร์ปไปอะครับผมนะก็คือแบบมันเร็วเกินนะครับก็หลายๆคนน่าจะอยากจะรู้แล้วนะครับผมว่าเฮ้ยพี่วิธีที่แบบว่าไปแบบเร็วๆอ่ะมันทำมันยังไงนะครับใครๆก็ชอบใช่ปะสิ่งอะไรที่มันเร็วครับทำอะไรที่แบบมันเร็วๆท่านผู้ชมก็ชอบทั้งนั้นแหละนะครับก็ผมจะบอกนะครับว่าอะไรนะครับพร้อมหรือยังถ้าถ้าถ้าพร้อมกดไลค์นะครับผมพร้อมยังโอเคน่าจะพร้อมแล้วนะครับผมก็คือออกเข้าเกมใหม่ครับผม มาครับก็มันเป็นอะไรที่เร็วไหมท่านผู้ชมเนี่ยผมมาแป๊บเดียวนะครับเร็วมากนะครับผมสำหรับการมาเมืองสามนะหรือว่ากลับมาที่จุดเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอะไรที่เร็วนะครับ นะคนเช่ารถเอาไว้แล้วก็หายนะครับโอเคเราก็ไม่ต้องเช่าต่อนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีรถอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อแอดมินบอกว่ามันจะมีเกี่ยวกับอ่ารถที่สามารถซื้อกับ point ได้นะครับก็คือ point ที่เราแบบ เอ่อเรียนนะครับเรียนมันได้หรือเปล่าวะ point แต่ว่า คือแบบเหมือน login รายวันอะไรเงี้ยวันนั้นน่ะผมได้มาร้อย point อ่ะท่านผู้ชมคือ point มันสามารถนำไปซื้อรถได้นะครับเป็นรถ donate นั่นเองนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีรถอะไรบ้างนะโอเคนะครับผมก็การเดินทางมีอุปสรรคอีกแล้วนะครับผมสำหรับ Fzx Gamer เนี่ยจะเจอบ่อยมากนะครับสำหรับอุปสรรคนะครับก็คือรถมันรี นะครับคือถ้าผมแบบว่าเช่ามาเองอ่ะมันจะไม่รีเว้ยท่านผู้ชมก็คือแบบว่าถ้าเราเช่ามามันจะไม่รีนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ย ไปขโมยของคนอื่นที่แบบอยู่ตามถนนต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะรีเว้ยเออเอ้ย ท่านผู้ชมผมมีอะไรจะนำเสนอ อันนี้มันเป็นน้ำตกเปล่าวะ ใช่ปะ <laughs> แต่มันนิ่งอย่างไรวะท่านผู้ชมโคตรนิ่งเลยท่านผู้ชมดูมีแค่เป็นฟองขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นเป็นควันอ่ะมันมันเป็นแบบฟองอากาศขึ้นมาเนี่ย <laughs> แล้วคือ <laughs> น้ำเนี่ยโคตรนิ่งเลยครับโอเคนะระบบฟิสิกส์เอาเฮ้ยมันมาใกล้แล้วนี่หว่าท่านผู้ชมนี่โชว์รูมอยู่ด้านหน้านี่เองนะครับโอเคครับผมมาครับสถานที่เป็นโชว์รูมก็โคตรใหญ่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีรถมัสแตงหรือเปล่าอยากจะซื้อมาสักคันหนึ่งนะครับโอเคไปดูครับผม คือมันจะให้กดปุ่ม N นะครับเพื่อเข้านะโอเคเข้าไปเลยครับร้านขายรถ ไปโอเค เขาบอกว่าไปที่โต๊ะแล้วกด N อ๋อแอดมินบอกว่าไปที่โต๊ะแล้วกด N ใช่ปะโอเคต้องหาโต๊ะก่อนโต๊ะตรงนี้หรือเปล่าโอเคกด N นะครับผมดูนะปึ๊บอ่าใช่นะครับผมนี่มันมีรถ donate กับรถปกตินะครับ โอเค มาดูรถ donate เอ้ยรถปกติก่อนดีกว่านะครับโอเคเอาจากแบบ รถแบบต่ำๆก่อนเลยแล้วกันนะอ่ะรถปกติครับผมเชี่ย โอ้ยโคตรแพงนะผู้ชมเจ็ดแสนกว่านะครับ ถูกสุดคือเจ็ดแสนนะครับซึ่งเงินผม <laughs> ยังไม่ถึงห้าหมื่นเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรครับผมคือมันค่อนข้างแพงอยู่นะ ก็ทำไปเล่นไปนะครับโอเคโอเคครับผมแพงมากนะใครมีเงินก็ไปเติมนะผมผมบอกเลย <laughs> แต่ว่าในเซิร์ฟก็หาเงินได้ไม่ยากนะครับเงินในเกมไม่ยากเลยนะครับถ้าคุณตั้งใจแบบว่าหาจริงๆอ่ะคือมันหาง่ายนะครับบางงานแบบว่าทำเงินได้โคตรเยอะนะครับโอเครถ donate นะผมเฮ้ย จะบ้าน่ะ โคตรถูก เฮ้ยถูกจริงนะผู้ชม เนี่ยผมสามารถซื้อ เอ็น อาร์ จี ได้แล้ว เฮ้ยผมพูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณแปดร้อยหรือว่าเจ็ดร้อยนี่แหละ หรือว่าพันหนึ่งวะ <laughs> กลับไปดูก่อนนะครับก็คือวิธีการดู point ของเราเนี่ยกดปุ่ม H นะครับผมเฮ้ยทำไมมันถูกจังวะท่านผู้ชม ถูกอยู่นะหรือว่าผมดวงดีเกินแบบว่ามี point เยอะเกินอะไรอย่างงี้หรือเปล่า <laughs> ข้อมูลตัวละครนะผมกดไปปุ๊บตอนนี้ผมมีอยู่เอ่อเจ็ดร้อย point นะครับเห็นไหมเนี่ย เออเรามีอยู่เจ็ดร้อย point เจโดอีกหนึ่งร้อยผมก็ได้แบบว่า คันนี้แล้วอะ เนี่ย แซด อาร์ เนี่ย ดูดิ โอ้โห คือแต่ละคันก็แบบ สวยๆทั้งนั้นนะท่านผู้ชมผมบอกเลยเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยสเปโร่นี่คืออะไรวะเรือหรือเปล่า เรือใช่ปะเออพันพัน coin อ๋อนี่มันมันมันเป็น coin นะมันไม่ใช่ point แต่ถ้าเป็น point เนี่ยคือ ถูกๆเลยนะครับเนี่ย คือมันหาได้นะครับผมสำหรับ point เนี่ยมันหาได้โดยการฟาร์มซอมบี้หรือว่าทำต่างๆนะครับผม login อะไรอย่างเงี้ยมันได้นะครับผมไม่ได้หายากนะโอเคเดี๋ยวเราซื้อคันนี้แล้วกันนะ Turismo นะครับเป็นรถที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ชอบเลยแหละเพราะว่ามันมันชอบอยู่สองอย่างใน Bullet ก็โอเคนะแต่ว่า Turismo นี่มันแบบ ดูมีสง่าราศีกว่านะครับ เอ็น อาร์ จี ก็โอเคนะครับแต่ว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงผม Turismo มาก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวค่อยมาซื้อครับผม เอ็น อาร์ จี นะรถมอเตอร์ไซค์ครับผมโอเค มาครับปราบเข้าไอผมซื้อเรียบร้อยนะครับผมโอเค point เราก็น่าจะลดไปแล้วนะครับน่าเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยโอเคกดต่อยใช่ปะออกอ่ะ แล้วกดปุ่ม N วะอ่าปุ่ม N นะครับผมออกมาเรียบร้อยนะครับผมก็จุดเรียกรถก็ไม่มีนะครับผมต้องกลับไปที่อย่าบอกว่าต้องกลับไปที่นั้นเลยนะ ต้องกลับไปที่ฐานเกิดเลยนะโอ้น่าจะใช่แล้วแหละครับผมโอเคขออนุญาตแล้วผม <laughs> กลับไปที่ฐานเกิดก่อนไป โอเคครับตัดมาก็ตื่นเต้นมากนะครับผมจะได้เรียกรถแล้วนะครับนี่จุดเรียกรถนะครับผมกดปุ่ม N มาได้เลยปึ๊บโอเครถ donate นะครับผมนี่มีแล้วนะครับผมเรียกมาป้าบเข้าให้นะครับผมโอ้โหคือมันเท่เกิน โอ้ my god ท่านผู้ชมดูคือมันเท่เกินนะครับเนี่ย มีสง่าราศีดูมีสง่าราศีไหมท่านผู้ชมดูนี่ burn ยางโชว์ทีหนึ่งเป็นไงก็เนี่ยครับผมได้มาแล้วผมนะหา point นะครับหา point ก็หาง่ายๆนะผมมีให้หาเยอะเลยนะครับอย่างเช่นการ login การหาฟาร์มซอมบี้นะครับนะครับโอเคก็เอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมนะจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดกระดิ่งนะครับสำหรับ อี พี ที่สิบเอ็ดคลิปนี้บ๊ายบายครับผม